สวัสดีครับคอบอลแฟนเพจราคาคุยพบกับผมคุณชายรอง ก็เข้ามาสู่ค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ 21 กุมภาพันธ์นะครับค่ำคืนนี้เนี่ยจะเป็นคิวของถ้วยเล็กฟุตบอลยุโรปนะครับนั่นก็คือยูโรปาลีกจะลงเตะกันหลายคู่เลยนะครับ ส่วนคู่ที่ผมจะนำเสนอก็คือเชลซีกับมัลโม่ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้สิงโตน้ำเงินครามเนี่ยเป็นสิงโตลำบากไปแล้วนะครับ หลายนัดติดต่อกันที่ไม่ชนะใครและแพ้แบบยับเยินด้วยล่าสุดก็ตกรอบ FA ครับด้วยน้ำมือของผีแดงนั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกว่าสถานการณ์ของทีมและสถานการณ์ของกุนซืออย่างซารี่เนี่ย ร้อนๆหนาวๆแล้วครับถ้านัดนี้เนี่ย ต้อนรับการมาเยือนของมัลโม่เป็นนัดที่2ของรอบ32ทีมถ้วยยูโรปาลีกเนี่ยถ้าเกิดว่า จับพลัดจับผลูแพ้มัลโม่ไประดับที่ว่า 2-0 3-0 ไปเนี่ย ตกรอบขึ้นมาในถ้วยนี้เนี่ยผมว่าซารี่ก็ต้อง bye bye ไปพร้อมกันนะครับแต่ด้วยขุมกำลังและด้วยศักยภาพทีมและการที่ได้เปรียบมาซึ่งนัดแรกเนี่ยเชลซีบุกไปเยือนและชนะมาได้ก่อน2-1เนี่ย มันมองว่านัดนี้เขาเล่นแค่เสมอก็เข้ารอบนะครับและด้วยมาตรฐานที่ดีกว่าในบ้านเนี่ย ผมมองว่ายังไงเชลซีก็ยังสามารถเก็บชัยชนะได้ เพียงแต่ว่าอัตราทดเนี่ยที่มันมากถึงเสาไฟฟ้าครึ่งเกือบ2เสาอยู่อย่างนี้เนี่ย อาจจะมีลุ้นนะครับ แต่ถ้าให้คุณชายรองฟันธงให้เลือกข้างในคู่นี้แล้วผมมองว่ายังไงสิงโตลำบากอย่างเชลซีนัดนี้ต้องเรียกความมั่นใจกลับมานะครับคิดว่าน่าจะเฉือนกันไปได้ประมาณ3-1นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอัตราทดก็เรียกว่าได้กินข้าวอยู่ครึ่งจาน เพราะฉะนั้นอยู่เชลซีในคืนนี้มั่นใจกว่าเชียร์กันต่อครับเฮงๆนะครับ